สื่อดังในแดนมักกะโรนีรายงานข่าวเชลซีพร้อมสวมบทจอมฉกโดยตั้งเป้าจะคว้าตัวแจ็คกิลีดจอมทัพของแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของแมนซิตี้มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ เชลซีพยายามที่จะเสริมทัพเพื่อสานต่อความสำเร็จอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้พวกเขามีแผนที่จะคว้ากองหน้าตัวใหม่โดยเล็งไปที่เออร์ลิงฮาแลนด์โรเมลูลูกากูและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คนใดคนหนึ่งมาร่วมทัพ ขณะเดียวกันพวกเขายังต้องการมิดฟิลด์ที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาโดยหนึ่งในชื่อนักเตะที่ทีมต้องการมากที่สุดก็คือกิลีดซึ่งแมนซิตี้ก็สนใจอยากจะได้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เรือใบสีฟ้าเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของกองกลางรายนี้ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเพลย์เมเกอร์และปีกซ้ายโดยพวกเขาพร้อมที่จะควักกระเป๋าหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทตามที่วิลล่าต้องการ อย่างไรก็ตามเรื่องที่ง่ายคงไม่ง่ายเมื่อตุตโต้แมกาโต้เว็บรายงานว่าเชลซีพร้อมจะกระชากกิลีดมาช่วยปั้นเกมด้วยเช่นกันโดยพวกเขายินดีไม่มีปัญหาที่จะควักกระเป๋าจ่ายเงินค่าตัวนักเตะในวงเงินเท่ากับแมนซิตี้ นักข่าวเยอรมันโหวตให้โทมัสทูเคิลเป็นกุนซือยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นขณะที่ฮันซี่ฟลิกตามมาเป็นอันดับสอง โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับเลือกให้เป็นกุนซือยอดเยี่ยมของวงการลูกหนังเยอรมันประจำปีนี้จากการประกาศผลโหวตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา กุนซือชาวเยอรมันสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนำเชลซีผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาได้คะแนนโหวตจากผู้สื่อข่าวเมืองเยอรมันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนน ขณะที่ฮันซี่ฟลิกกุนซือคนใหม่ของทีมชาติเยอรมันตามมาเป็นอันดับสองด้วยเสียงโหวตหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนหลังพาไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์บุนเดสลีกา อันดับคะแนนโหวตกุนซือยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับหนึ่งโทมัสทูเคิลจากเชลซีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อันดับสองฮันซี่ฟลิกจากบาเยิร์นหนึ่งร้อยสิบแปด อันดับสามเอดินเทอร์ซิสจากดอร์ทมุนด์เจ็ดสิบห้าอันดับสี่โบสเวนเซนจากไมล์เจ็ดสิบสี่และอันดับห้าอูดฟิเชอร์ จากอูนิโอนเบอร์ลินห้าสิบสี่ เปเป้ มารอตตา ซี อี โอ ของสโมสรอินเตอร์มิลานให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสาธารณชนอย่างจริงจังหลังมีข่าวลือระหว่างดาวยิงตัวเก่งโรเมลูลูกากูกับทีมเก่าอย่างเชลซีออกมาสร้างกระแสตามหน้าสื่อแบบไม่หยุดหย่อน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ลูกากูเคยเป็นดาวรุ่งของเชลซีมาก่อนแต่ก็มีโอกาสลงเล่นภายใต้ชุดแข่งสีน้ำเงินครามไปเพียง สิบห้า นัดยิงไม่ได้เลยสักประตูซึ่งภายหลังเจ้าตัวแจ้งเกิดกับการถูกส่งไปยังสโมสรอื่นยืมตัวมากกว่าจากนั้นลูกากูก็ย้ายไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันแบบถาวรซึ่งเป็นช่วงที่เขาพีคที่สุดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะถึงแม้จะโดนแมนยูซื้อต่อด้วยราคาค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ก็แต่ก็ถือว่าล้มเหลวในระดับหนึ่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามสไตรเกอร์ทีมชาติเบลเยียมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งด้วยการเลือกย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่ อินเตอร์มิลานเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทั้งเรื่องจำนวนประตูและการคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลี กระทั่งถูกลือหนักว่าจะโดนเชลซีทุ่มเงินซื้อกลับไปในช่วงซัมเมอร์นี้ คุณคงเห็นกันแล้วว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับลูกากูออกมาแทบทุกวัน แต่จากมุมของอินเตอร์มิลานรวมถึงตัวผมที่เป็นตัวแทนของสโมสรขอยืนยันว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มีไว้ขาย ตลอด สอง ปีที่อยู่กันมา ลูกากูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคือสมบัติล้ำค่าของทีมเรา เพราะฉะนั้นต่อให้อันโตนิโอคอนเต้ไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อไป เขาก็ยังสำคัญต่อทีมของกุนซือใหม่อย่างซิโมเน่อินซากี้ด้วยแน่นอน วิรายงานจากมาก้าสื่อในสเปนเปิดเผยว่า สาม ทีมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างเดินหน้าหารือกับเอเย่นของซาอุยิเกตเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนรายดังกล่าวจากแอตเลติโกมาดริดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ บทความส่วนแรกของมาก้าระบุว่าแมนยูไนเต็ดกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีจากทัพตาหมี อย่างไรก็ตามซาอูยังได้รับความสนใจจากเพื่อนร่วมลีกสูงสุด ในแดนผู้ดีของทัพปีศาจแดงอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันตามการรายงานจากสื่อดังกล่าวโดยทั้งเชลซีและหงแดงได้เดินหน้าหารือเบื้องต้นกับเอเย่นของซาอูถึงความเป็นไปได้ในการย้ายสังกัดเป็นที่เรียบร้อย โดยพลพรรคตาหมี เพิ่งเปิดตัวโรดิโกเดปอลในตำแหน่งกองกลางเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากอูดิเนเซ่ทำให้คาดการณ์ว่าดิเอโกซิเมโอเน่พร้อมจะปล่อยลูกหม้อของทีมรายนี้ออกจากรางว่านถาเมโตรโปลิตาโนในซัมเมอร์นี้ ทางนี้มาก้าชี้ว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ให้กับแอตเลติโกมาดริดในดีลนี้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจากต้นสังกัดแต่อย่างใด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวเลออนกอเลสกามิดฟิลด์จากไบเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แม้มีข่าวว่าบาร์เซโลนาสนจัดแจมไล่ล่าตัวเช่นกัน กองกลางชาวเยอรมันเหลือสัญญาในถิ่นอาริอันอารีนาจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง และมีปัญหาในการเจรจาสัญญาใหม่ ทำให้มีข่าวว่าอาจจะโดนปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงตกเป็นข่าวว่าได้วางให้กอเรสกาเป็นตัวแทนของปอล ป็อกบาที่มีแนวโน้มย้ายออกจากทีมและกำลังได้รับความสนใจอย่างหนักหน่วงจากแป้แชร์แต่ล่าสุดเป็นบาซ่าที่กำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามร้านพูเจ้าดังยังคงเปิดให้แมนยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวกอเรสกาในซัมเมอร์นี้ด้วยอัตราแท่งหนึ่งจ่ายหกไม่รวมทุนเต็งสองอยู่ที่อัตรา สิบต่อหนึ่ง จอห์นเทอร์รี่อำลาตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของแอสตันวิลล่าเพื่อไล่ล่าตามฝันสู่การเป็นผู้จัดการทีม ตำนานกองหลังเชลซีเข้าร่วมทีมสตาฟของสิงห์ผงาดในปี สองพันสิบแปด ก่อนช่วยทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบันนี้ การเป็นผู้จัดการทีมคือความฝันของผมมาโดยตลอด หากมีโอกาสเข้ามา ผมก็พร้อมจะรับความท้าทายนั้นไว้ สำหรับเทอร์รี่เพิ่งผ่านการอบรมโค้ชระดับ Pro License ของยูฟ่านั่นทำให้เขาสามารถรับงานคุมทีมระดับอาชีพได้แล้ว เมื่อพูดถึงเกมการเป็นนักฟุตบอล แน่นอนว่าทุกคนล้วนหวังจะประสบความสำเร็จในรูปแบบของโทฟี่แชมป์ และความหวังสูงสุดของพ่อค้าแข้งก็แน่นอนว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือรายการฟุตบอลระดับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกที่จะใฝ่ฝัน ไม่ใช่ว่าทุกทีมจะได้เล่น แต่ละลีกมีตัวแทนไม่กี่ทีมเท่านั้น หากอยู่ในลีกใหญ่อาจจะมีหลายทีม แต่ถ้าคุณไม่ได้เล่นให้กับทีมใหญ่จะมีโอกาสนั้นหรือ แต่แน่นอนว่าเมื่อคุณเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าไม่ธรรมดา ดีเกินกว่าที่จะเล่นให้กับสโมสรเดิม ก็ย่อมมีโอกาสที่จะย้ายไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่า ความฝันนั้นคงไม่ไกลเกินไป แม้อาจจะโดนแฟนทีมเก่าตราหน้าเป็นคนทรยศ แต่คำพูดที่เป็นอมตะตลอดกาลของเกมลูกหนังคือ โลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะวาย เราอาจจะได้เห็นการย้ายทีมของผู้เล่นในนี้ ที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อยกระดับตัวเองไปอีกขั้น ดิแคนไรท์จากเวสต์แฮม หนึ่งในนักเตะที่ยกระดับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ปี ในการก้าวจากนักเตะธรรมดา เป็นแข้งระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เท่านั้นไม่พอดิแคนไรท์ยังเป็นตัวหลักในทีมชาติอังกฤษชุดรองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วย แม้จะมีวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง แต่ตอนนี้มิดฟิลด์สิงโตคำราม มีคุณสมบัติครบในการก้าวมาเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกลูกหนัง และตอนนี้เขาแทบจะใหญ่กว่าสโมสรไปแล้ว ตอนนี้ทีมดังอย่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีศักยภาพในการประสบความสำเร็จกำลังสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทีมให้ได้ โดยเฉพาะสิงห์บลูที่เป็นทีมเก่าสมัยยังวัยละอ่อน ล่าสุดเจ้าตัวปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม น่าจะยิ่งตอกย้ำว่าเจ้าตัวพร้อมแล้วที่จะก้าวไปเผชิญความท้าทายครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เอดูอาโด กามาวิงกา ในบรรดาดาวรุ่งผู้แรงของโลกลูกหนังปัจจุบันต้องมีชื่อของกามาวิงกาอยู่ในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย วัยเพียง สิบแปด ปี เจ้าตัวได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าเป็นกองกลางอนาคตไกลของทีมชาติฝรั่งเศส ถึงขั้นว่าจะเป็นมิดฟิลด์ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกด้วยซ้ำ จากสถานการณ์ล่าสุด โอกาสย้ายทีมแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หลังจากสัญญาที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง และเจ้าตัวเองก็ไม่ต้องการขยายออกไป ทำให้สโมสรต้องขายออกจากทีม แมนยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และปารีสแซงต์แชร์แมง ยักษ์ใหญ่ของยุโรป มีข่าวว่าอยากได้ตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ รอติดตามอนาคตของเจ้าหนูรายนี้กันไปยาวๆ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน